ครับผม
ค่ะตอนนี้ในพื้นที่ที่เกิดเหตุเป็นยังไงบ้างคะ
ที่เกิดเหตุตอนนี้พ่อแม่ผู้ปกครองเด็กนะครับที่ทราบข่าวก็ต่างพากันมาแล้วก็ร้องไห้เสียใจนะครับเบื้องต้นเนี่ยมี ผู้เสียชีวิตอยู่ภายในอาคารศูนย์เด็กเล็ก24แล้วก็อยู่ด้านนอกอีก2แต่ว่าส่วนข้างนอกเรายังไม่สามารถตรวจสอบได้ครับเพราะว่าตอนนี้ทางท่านนายอำเภอกำลัง ประสานข้อมูลเพื่อที่จะ นำข้อมูล แจ้งให้เกิดความชัดเจนนะครับตอนนี้เนี่ยก็คือ รอบๆบริเวณนะครับก็จะมีเสียงร่ำไห้ของพ่อแม่ ผู้ปกครองที่มา รอดูสถานการณ์นะครับ
ค่ะคนที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุค่ะเขาเล่าเหตุการณ์ก่อนที่เกิดขึ้นยังไงบ้างที่คนร้ายรายนี้เข้าไป ก่อเหตุใช้วุธมีดแล้วก็อาวุธปืนนะคะ
ตอนนี้ก็คือในที่เกิดเหตุเรายังจะหาคนที่ให้ข้อมูลรายละเอียดไม่ได้คือทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลนะครับก็เรากำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่ครับผมครับเบื้องต้นนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ และในพื้นที่ที่เกิดเหตุตอนนี้ได้มีการกั้นพื้นที่ยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
สถานการณ์ มีตั้งจุดอำนวยการโดยทางท่านนายอำเภอเช็คจำนวนผู้เสียชีวิตหรืออะไรต่างๆแล้วก็ให้ข้อมูลอะไรก่อนครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือทุกอย่างก็การ ส่วนประชาชนไม่เข้าไปภายในอาคารสถานที่เกิดเหตุครับ
ค่ะคุณสุรศักดิ์ได้สอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ตอนนี้มีการเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ทางนั้นได้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รูปพรรณสันฐานคนร้ายแล้วก็ได้แจ้งนะครับแจ้งไปยังสถานที่ต่างๆบอกว่าให้เฝ้าระวังคนร้ายซึ่งเขาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ใช้ให้ชุดติดตามไล่ล่า อย่างกระชั้นชิดแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่พบ ช่วงแรกก็คือติดตามไปที่บ้านตลาดสองด่านเสร็จแล้วก็กลับมาที่บ้านเขาอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะตอนนี้ผู้อยู่ในเหตุการณ์เขามีการบอกไหมคะว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยมีความเกี่ยวข้องหรือว่ามีความสัมพันธ์หรือว่า ทำไมถึงมาก่อเหตุในพื้นที่แห่งนี้ได้มีการพูดคุยกันหรือเปล่าคะ
ยังไม่ได้ข้อมูลนะครับแต่ว่ารู้เพียงแต่ว่าเขาเป็นอดีตตำรวจแล้วก็ถูกให้ออกจากราชการ นะครับถูกให้ออกจากราชการในกรณีของ คดีเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
ค่ะ และตอนนี้ทางคุณครูที่อยู่ในที่เกิดเหตุหรือว่า ผู้ใหญ่บ้านหรือในอบต.ได้มีการแจ้งกับผู้ปกครองยังไงบ้างคะ
ผมไม่มีอะไรใครแจ้งใครได้เลยครับเพราะว่าตอนนี้นะสถานการณ์ มันวุ่นวายไปหมดนะครับคนเยอะครับแต่ละคนก็มายังไม่รู้ว่าคุณครู เหมือนกับว่ากับคุณครูก็อาจจะถูกทำร้ายไปด้วยตอนนี้เรายังไม่ได้ข้อมูลนะครับเรายังกำลังรอข้อมูลจากทางส่วนราชการทางท่านนายอำเภอ ก่อนครับ
ค่ะค่ะยังไงแล้วถ้าเกิดว่ามีรายงานความคืบหน้าเราจะติดต่อไปยังคุณสุรศักดิ์นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับผมครับครับผมครับครับสวัสดีครับครับผมครับ
ค่ะคุณสุรศักดิ์เครือดำนะคะเป็นผู้สื่อข่าวในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ มีรายงานจากที่เป็นจากทางการจากทางกรมน.จังหวัดนะคะก็มีรายงานว่าเมื่อช่วงเวลาเกือบบ่ายโมงเนี่ยเกิดเหตุที่มีคนร้ายใช้อาวุธมีดอาวุธปืนและมีดทำร้ายครูและนักเรียนภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะเราได้มาจากเจ้าหน้าที่ทราบชื่อว่าผู้ก่อเหตุคือ10ตำรวจโทปัญญาคำราบเป็นอดีตตำรวจสถานีตำรวจภูธรนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูที่